เราน่ะเป็นผู้นำเลยนะคือชี้นำเลยนะเราเป็นถึงนักวิชาการน่ะเราจะโพสต์นะเราจะพูดอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องให้เป๊ะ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  ไอ้อย่างเงี้ยพอมันไม่เป๊ะปุ๊บน่ะมันกลายเป็นยังไงเพื่อนฮะมันกลายเป็นยังไง มันกลายเป็นเพ้อเจ้อ นะถ้าแถวบ้านผมนะเขาเรียกไอ้รั่ว ไอ้พวกรั่วเนี่ยเขาใช้กับอะไรเพื่อนเขาใช้กับไอ้พวกที่เสพยาบ้านะที่เขาไม่หลับไม่นอนเสพ2 วัน 3 วันแม่งไม่หลับไม่นอนนะแม่งเริ่ม พอแล้วเป็นไงพูดไม่รู้เรื่องพอพูดไม่รู้เรื่องเพื่อนมันก็เรียกว่ารั่วแล้วมึง ก็มึงรั่ว นะ กูขอว่าหน่อยเถอะมันเดือดร้อนกู พอมึงรั่วแล้วกูก็เหนื่อยทำไมกูเหนื่อยล่ะก็ล่อพ่อกูมาเหนื่อยด้วยเพราะอะไรพ่อกูก็ตั้งตารอคอย มึงบอกเฮ้ยพระหนีพระหนีพระหนีถุย คุณใจส้มครับแล้วพระหนีที่ไหนอ่ะหนีหรือยังฮะ เขากฐินเนี่ยก็แต่กฐินเนี่ย เขาจะกฐินเนี่ยมึงก็ต้องรีบออกหมายจับก่อนสิมึงก็ต้องเล่นงานก่อนสิเดี๋ยวกฐินมึงก็ไปใส่ความอีกหาว่าเอาเงินกฐินไปกระถุย ไม่ต้องใช้กันแล้ว ไม่ต้องใช้เงินกฐินไม่ต้องใช้หรอกมึงจะไปใช้ทำไมอ่ะ ฮะใช้ไม่ได้โยมไม่ต้องไปทอดหรอกกฐินนะไปทอดนะเอาไข่ไปคนละใบพอ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับท่านนะท่านน่ะมีความรู้ท่าน มีลูกศิษย์นะท่านเป็นนักวิชาเกินนักวิชาการเรียนเมืองนอกเมืองนาจบนอกจบนาด็อกเตอร์ด็อกแต้เอาไปเอามา โอ้โห แม่งไม่ได้ต่างใจจากไอ้ป.4 เลย วันนี้นะ วันนี้นะ มา แพมแบบนะแล้วมึงก็หายต่อมเข้ากีบเมฆไปเลยเฮ้ยตอนนี้มึงออกมารับผิดชอบเลยสินะที่มึงแหกปากไว้อะนะมึงออกมารับผิดชอบหน่อยนะไอ้นักวิชาเกิน จะหนีกี่โมง พูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะแล้วกูก็รอนะแล้วมึงโยนเรื่องไปให้ใคร มึงโยนเรื่องไปให้ สื่อสารมวลชนอันดับสองคือใคร ร็อกไวเลอร์ใครรู้จักร็อกไวเลอร์ ไอตัวที่มันกัดไม่ปล่อยนะเพื่อน นะเพื่อนนะแล้วมันจะมีใครเพื่อน มันจะมีไข่มัน2 เม็ดที่อยู่ข้างๆนะไอ้ร็อกไวเลอร์ตัวเนี้ยมันมีไข่2 เม็ดลูกน้องมันแหละไอ้ลูกน้องมันนี่ก็บอกตรงแม่งโคตรปัญญาอ่อนยิ่งกว่าลูกพี่มันอีก ก็ทำไมจะไม่ปัญญาอ่อนล่ะก็แม่งมองโลงย้อมเป็นโลงครัวถุย โอ้ยมึงจะไปทำข่าวทำหอกอะไร นะกูว่ามึงไปเล่านิทานขายขำดีกว่า ขอบคุณครับหมวก พวกมึงไม่ได้รู้เรื่องเลยเขาเรียกว่าไม่รู้สี่รู้แปดโถไอ้ตูดหมึก แม่ทำอะไร โหยเห่าไอ้นักวิชาเกินโยนเข้าไปแม่งไม่หลับไม่นอนกันแล้วพอแม่งไม่หลับไม่นอนก็หลอกกูไม่ต้องนอนไปด้วยถุย กูบอกตรงๆนะตั้งแต่วัดเกิดเรื่องนะมึงล่อกูแก่กักเลยเนี่ยเพราะอะไรกูละอดหลับอดนอน กูอดหลับอดนอนเพราะอะไรก็เพราะดูโพสต์พวกมึงแน่นะมึงหลอกโพสต์ปุ๊บมึงหลับนะและคนรอดูโพสต์แม่งก็ไม่ต้องหลับมึงหลับสบายถุย เป็นถึงนักวิชาการนะพูดจามันต้องมีหลักการมีเหตุมีผลนะไม่ใช่เห่าเอามันนะมึงเห่านะมึงไม่ได้คิดมึงไม่ได้นึกหรอกมึงนึกว่ามึงไม่พลาดแล้วมั้งนะ มึงจำเอาไว้นะมึงจำไว้มึงจำคนที่ไม่มีความรู้นะอย่างลุงเนี่ยมึงจำลุงไว้มั่งอย่างน้อยมึงก็รุ่นน้องลุงไอ้นักวิชาเกิน นะมึงจำไว้ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือโคล่าก็ยังมีเป๊ปซี่โว้ย มึงอ่ะนะ คิดว่าใครเนี่ยเขาไม่มีจะเทียบเท่ามึงแล้วในโลกใบนี้มึงน่ะเก่งเหลือเกินจบมาสูงเรียนนอกเป็นนักวิชาเกินสอนนู่นสอนนี่ลูกศิษย์เป็นร้อยเป็นพันนั่นแหละมึงก็ล่อลูกศิษย์โง่เป็นร้อยเป็นพันเหมือน กัน ยังดีนะที่ลูกชายกูไม่รักเรียนถ้าแม่งรักเรียนแล้วไปเรียนมหาลัยมึงละชิบหายหายนะเกิด เกิดแน่นอนขอบคุณครับของฝัน หายนะต้องเกิด ไม่เกิดได้ยังไงอ่ะก็มึงสอนพันนี้ โอ้ยทำเป็นไอ้สู่รู้ไปเลยเฮ้ยเขาเรียกอะไรวะไอ้พวกสู่รู้อ่ะเขาเรียกอะไรวะแสนรู้ เอาแสนรู้เขาใช้กับอะไรเพื่อนเอาเพื่อนตอบไม่ใช่คำว่าแสนรู้อ่ะมีใครรู้จักคำว่าแสนรู้หน่อยเอาเพื่อนเขาใช้กับอะไรเพื่อนพอรู้ไหมคำว่าแสนรู้เนี่ยฮะเขาใช้กับพวกอะไร โอ้โหแม่งแสนรู้จริงๆโอ้ยอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่า มึงเป็นหมานะกูขอตัวหนึ่ง ขอตัวนะไม่ขออะไรนะขอลูกมึงอ่ะเพราะมึงเห่าดีลูกมึงก็ต้องเก่งเห่าดี พูดจาไม่มีความรับผิดชอบนะ มึงบอกว่าพระบางรูประวันไหวขอบคุณครับ พระบางรูประวันไหว แหมมึงหาว่าข้าพระมึงหาพระอาจารย์คึกฤทธิ์อ่ะ นะมึงหาว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์อ่ะนะ จะทำลายอะไรว่าหลักฐาน กำลังทำลายหลักฐานนะ มึงบอกว่าไง เจ้าหน้าที่เนี่ย ให้รีบเลยเจ้าหน้าที่ให้รีบเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนเนี้ยวัดกำลังทำลายหลักฐานถุย มึงบอกว่าพระกำลังทำลายหลักฐาน นะทำลายหลักฐานเสร็จแล้วก็จะบินหนีอ้าวแล้วเป็นไงทำลายไหมกูเห็นเขาล่อออกมาเปิดอะล่อพวกมึงหน้าแตกหน้าแตนน่ะไม่ใช่หลักฐานเหรอ พวกมึงน่ะมันไม่แตกยันหน้าหรอกมันแตกยันไข่นู่นแหละ โอ้โห กูเราไม่รู้จะอธิบายยังไงไอ้นักวิชาเกินโอ้ยมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมึงสอนไปกี่รุ่นแล้วเนี่ย ฮะมึงสอนลูกเขาไปกี่รุ่นแล้ว นะแล้วสอนแล้วแม่งก็โง่เป็นอย่างนี้หมดเลย แหมมีการว่ามันกลัวเดี๋ยวประชาชนจะผิดหวังให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบไปจับพระเลยเดี๋ยวผิดหวังประชาชนไม่ได้เห็นพระนุ่งกางเกงขาวถุย แล้วเป็นไงตอนเนี้ยแม่งเกงขาวเนี่ยนะ เขาซื้อไว้ให้ทันน่ะตอนเนี้ยแม่งเก่าซะดำคล้ำหมดแล้ว ไม่มีความรับผิดชอบอะไรสักอย่าง นะเป็นนักวิชาการเป็นผู้รู้แล้วเสือกพูดเองนะบอกผมเนี่ยนะผ่านการทดสอบมาหลายอย่างถ้าผมไม่แน่จริงผมไม่รู้จริงเขาไม่จ้างผมมาหรอกถุย กูนะบอกตรงแม่งเสียดายสถาบันเหลือเกินที่ไปจ้างมึงเข้าไปโหนเก่งๆเขาเยอะเขามีเยอะจริงมึงไม่ เขาไม่จ้างเพราะเขาไม่รู้เพราะไอ้ตอนที่มึงไปสมัครน่ะมึงคุยโตมึงคุยเก่งไว้เยอะ มึงจะให้กูเนี่ยอธิบายอะไรกูอธิบายกับมึงไม่ไหวหรอกเนี่ยนะมึงมีแต่อย่างเงี้ยแล้วถามว่ากูจะไปได้หลับได้นอนเลยนะคนแก่แถวบ้านกูน่ะถึงก็นอน ICU เลยเพราะอะไรเพราะเขาไปใส่บาตรวัดนาเขานับถือพระนะแล้วมึงไปทำ ปากหมาอย่างเงี้ยนะเขาก็นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับแล้วเขาก็ต้องความดันขึ้นพอความดันขึ้นก็ต้องเข้าโรงพยาบาลพอเข้าโรงพยาบาลเอาไม่อยู่คิดมากก็นอน ICU พอนอน ICU แล้วเดี๋ยวลุงก็ตุย ก็มึงน่ะนะพยายามทำลายนะแล้วมึงก็นะ ฆ่าคนแก่ทางอ้อมมึงรู้ไหมไอ้นักวิชาเกิน วันเนี้ยนะเพื่อนนะผมจะพูดถึงคนนี้ก่อนผมจะไม่พูดถึงไอ้ล็อกไวเลอร์พรุ่งนี้ผมจะพูดถึงล็อกไวเลอร์ตัวที่สองนะวันนี้เลือกตัวแรกก่อนว่ามันรับลูกกันยังไงคนเหล่านี้ แล้วเพื่อนจำผมให้แน่นนะตัวแรกคืออะไร นะไอ้เขา นะเป็นนักวิชาเกินจบนอกเก่งมากนะออกชอบออกทีวีนะผมเรียกมันว่าไอ้เครา ตัวที่สองนะ ตัวแสดงตัวที่สองคือไอ้ล็อกไวเลอร์เป็นสื่อสารมวลชนไอ้ตัวนี้เห่ากระจายกัดกระจายกัดใครไม่มีปล่อยไม่เคยยอมแพ้แต่แพ้พระอาจารย์คึกฤทธิ์ค่ะบ้องบ้อง และไอ้ตัวที่สามเพื่อนก็รู้ละผมบอกใบ้ก็คือไอ้กระดูกพลุนะไอ้ตัวที่สี่นะก็คือใครนะอีปลวกไอ้ตัวที่ห้าก็คือไอ้สัตว์นรกใต้น้ำนะห้าตัวคือหลักใหญ่เวลาผมพูดนะเพื่อนจำผมได้จะได้รู้คือเราอย่าไปเอ่ยชื่อมันเพราะไอ้เพือกนี้นะโอ้ยเพื่อนเอ้ยแม่งโคตรขี้แงเลย แล้วเพื่อนไปดูแต่ไปติดตามดิพี่ติดตามดิใครแตะแม่งไม่ได้เลยนะอ่ะมึงลองไปเรียกชื่อมันดิอ่ะแล้วมึงชมมันชอบแต่ถ้ามึงไปแตะไปว่ามันแม้แต่นิดเดียวแม่งฟ้อง มันรู้เรื่องชาวบ้านเขาได้แต่เรื่องของมันแม่งไม่มีใครรู้หรอกเฮ้ยไอ้นักวิชาเกินเว้ยไอ้ล็อกไวเลอร์เว้ยเฮ้ยมึง มาดันกูหน่อยมาดันกูหน่อยลุงแม็กอยากดัง มึงมาดันกูหน่อยเถอะมึงดันชาวบ้านชาวเมืองแล้วเขาดังกันหมดเลยกูนะแม่งไม่มีใครรู้จักสักทีไหนๆกูก็เปิดหน้าชกกับมึงแล้วมึงดันกูหน่อยเถอะกูอยากดังว่ะ แม่งจงเกลียดจงชังนะไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ ไม่รู้แหมกูอยากจะพูดแรงๆกันเอาไม่ได้รู้เหนือรู้ใต้แล้วกันแหมจะพูดแรงไม่ได้นะเดี๋ยวเสียศูนย์ ผมน่ะมันคนบ้านนอกคอกนาปากผมเนี่ยมันเหมือนปากหมาเพราะฉะนั้นพูดจาอะไรผมไม่เพราะหรอกแต่ผมจริงใจนะ แหม แล้วผมแล้วบอกก็เบื่อหน่ายเวรตะไลพวกนี้เหลือเกินนะแล้วมันมีบอกว่าไงไหม มันบอกไง มันบอกว่าไงไหมเพื่อนมันบอกว่ามันน่ะมีสาย นะไอ้สายรายงานให้มันบอกมีสายรายงานว่าพระจะหนีไอ้สายที่มึงว่าเนี่ยนะกูถามจริงๆอะสายรายงานหรือสายสองสลึง อ่ะเพื่อนไม่รู้หรอกผู้หญิงไม่มีใครรู้หรอกอ่ะผู้ชายมีใครรู้ไหมอ่ะไหนคอมเมนต์มาสิผู้ชายเพื่อนผมอ่ะสายสองสลึงอ่ะเขาเปรียบเทียบกับอะไรเพื่อน มีใครรู้ไหมอ่ะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตอบให้ถ้าใครไม่รู้ถ้ารู้เพื่อนที่อยู่ในไลฟ์ตอบแทนเพื่อนผู้หญิงเขาจะได้รู้ อ่ะ คนนี้ตอบมาแล้วนะเพื่อนนะ นั่นแหละสายสองสลึงนั่นแหละ นั่นแหละสายของมันน่ะสายสองสลึง มันบอกแหม มันมีหน้ามาพูดสายรายงานมาแล้วนะ พระจะหนีทหารรุ่นเดียวกันถุยทหารรุ่นเดียวนะเขาก็เสียจนบวชกันไปหมดแล้ว เขาจะไปพาหนีทำไม เขาไปทำผิดอะไร ผิดก็ผิดที่พวกมึงอุปโลกขึ้นมาทั้งนั้นแหละนะแล้วมึงน่ะนะตอแหลกันทั้งหมู่มึงเลย5 ตัวมึงเนี่ย มึงดูสิเขาแถลงข่าวอ่ะ เขาไปเอาอะไรมาจากไหน เขาไปเอาอะไรวะ ยังไม่พูดถึงอ่ะเดี๋ยวเอาทีละคนเดี๋ยวเละเอาไอ้นักข่าวนี่ก่อนเดี๋ยวไล่ทีละคนทุกวันนะเพื่อนตามไล่นะ วิจารณ์ให้ฟังทุกคน นะมันวิจารณ์พระอาจารย์เราได้นะเราก็วิจารณ์มันได้อ่ะถ้ามึงไม่พอใจมึงก็มาวิจารณ์กูนะมึงมาขุดกูเลยนะมึงมาขุดกูเลยนะกูนะไม่ใช่คนดิบคนดีอยู่แล้วกูบอกอยู่แล้วกูไม่ได้มีความรู้อะไรนะ กูไม่มีคุณดิบคุณดีอะไรหรอกนะมึงมาขุดเถอะนะกูรับได้ทุกอย่าง นะแล้วกูไม่ได้มีความรู้ ชีวิตกูไม่ได้สุขสบายนะกูลุยกูชนมาตลอดนะ กว่าจะถึงวันนี้ แม่ พวกมึง กูนะชนมาตลอดกูนะ ไม่ได้มี ต้นทุนนะกูไม่ได้มีหน้ามีตานะและเรื่องนี้ที่จริงแล้วเนี่ยกูก็ไม่น่าจะมาวุ่นวาย แต่กูเป็นชาวพุทธนะกูเป็นชาวพุทธนะ กูรัก นะพุทธวจนะกูเสียดายกูเสียดายอะไรไหมกูเสียดายคำพระศาสดาซึ่งมึงลบหลู่กันมากเลยนะไอ้นักวิชาเกินหัวขวดตัวนี้นะมันพูดถึงพุทธวจนะนะโอ้ยแม่งขำถุย แล้วแม่งบอกแม่งพุทธแม่งพุทธแม่งคนพุทธโอ้โหแต่แม่งขำพุทธวจนะ ก็ถ้ามึงไม่รู้จักพุทธวจนะมึงไม่รู้จักคำพระศาสดานะมึงก็อย่าไปแพร่มนะมึงอย่าทำให้ตัวเองเสียฟอร์มมึงหันไปไต่ตองตึกตองก่อนว่าไอ้พุทธวจนะมันคืออะไรนะไม่ใช่เอาอีโก้โอ้โห แม่งกูยกกล้ามโอ้ยกูจบมากูเรียนสูงกูเป็นอาจารย์มหาลัยนู้นมหาลัยนี้กูยกกล้ามนะไอ้พุทธวจนะกูไม่รู้จักหรอกของกูนู่นต้องพระไตรปิฎกถุย ไอ้พระไตรปิฎกของมึงนั่นแหละก็คือไอ้พุทธวจนะนี่แหละไอ้พุทธวจนะก็คือพระไตรปิฎกนะมึงหายโง่หรือยังไอ้นักวิชาเกิน โอ้ยมึงไปเถียงกันเฮ้ยไม่ใช่หรอกเว้ยพุทธวจนะมันของใหม่นะพระอาจารย์คึกฤทธิ์โอ้ยเอาคำมึงแต่งใหม่มึงคิดเอง เขาไม่ได้แต่งใหม่หรอกไอ้พุทธวจนะก็คือคำเดิมคำเก่าคำพระศาสดานั่นแหละนะ และไอ้ที่มึงนับถือกันอยู่นะก็คือคำปาฐกถานะหรือคำสาวกหรือคำแต่งใหม่มึงเข้าใจไหม แล้วมึงไปดูนะซุ้มพวกมึงทุกคนนะปลุกเสกเลขยันนะ ทำของพวกนี้ขายทั้งนั้นท่านขัดผลประโยชน์มึงนะขัดผลประโยชน์นะ ตัดทางทำมาหาแดกมึงนะมึงก็เลยไม่พอใจมึงก็รวมหัวกันทำลายเป็นไงชัดไหมกูพูดแบบนี้ถุย กูนะไม่รู้จะไปอธิบายยังไงกูเสียดายมึงเหลือเกินมึงนะเป็นนักวิชาการหนุ่มไฟแรงใครเขาก็เรียกมึงมานะทีวีอันไหนอันไหนก็โอ้ยชอบโอ้ยชอบเฮ้ยแล้วแปลกเว้ยแปลกนะเมื่อก่อนนี้เราก็ติดตามเว้ยเรานึกว่ามันฉลาดไอ้พวกนี้แม่งเก่งแม่งคุยโอ้ยคุยเก่งกันเฮ้ยเอาไปเอามาเฮ้ยรายการทีวีเฮ้ยล่อออกมามีแต่ผู้โง่ทั้งนั้นไม่เห็นมีผู้รู้เลย กูก็ไม่รู้ว่ามึงไปอวยอะไรกันนักกันหนาคนเก่งตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่อวยมึงเอาไอ้สังกระบวยพวกเนี้ยมาอวยโอ้ยท่านเก่งนะไอ้ตัวนั้นก็โอ้ยเป็นหนอนหนังสือโอ้ยตัวนั้นก็โอ้ยไม่เคยแพ้ใครโอ้ยไอ้นั่นก็โอ้ยทำข่าวมันยอมหักไม่ยอมงอโอ้ย มึงน่ะเก่งไปหมดเก่งไปหมดทุกอย่างนะ เก่งหมด รู้หมด รู้แม้กระทั่งมดมีเมน มึงดูนะแต่ละคนของมึงนะมึงดูเห็นมึงดูนะ มึงจ้องมึงบอกว่ามึงบอกมึงพยายามนะมึงบอกว่ามึงน่ะนะเก็บข้อมูลให้เจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะแล้วมึงดูนะมึงพูดไว้ตั้งเมื่อไหร่ว่าเดี๋ยวกูดูไว้ประมาณวันที่เท่าไหร่ว่าไอ้หายนะเนี่ย มันประมาณวันที่เท่าไหร่วะยังไม่กูไม่ได้นั่นกูตัดออกซะแล้ว โอ้ โอ้ ว้าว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 โอ้ นู่นแน่ตั้งแต่เดือนกันยาต้นๆนู่นแน่ นะตั้งแต่10ต้นๆเลยโอ้ยแม่งโคตรน่าเชื่อถือเลยพูดตอนนั้นตบมือให้มันหน่อย แหมนักวิชาการไอ้เขาตัวนี้นะเพื่อนนะมันเข้าใจเห่าเว้ยมันเห่าเลยต้นกันยามันเห่าเลยมันเห่าออกมาเลยเว้ยพระกำลังทำลายหลักฐานกำลังเก็บของกำลังจะหนีนะมีเพื่อนกันนะมาพาหนีโอ้ยมันเป็นวักเป็นเวรโอ้ยมันพูดเป็นฟุ้งเป็นแฟ คนก็ตาแหกตาตื่นสิพอไอ้ตัวนี้เห่าเข้าไปไอ้ตัวนั้นเห่าต่อโอ้ยทีนี้แม่งลุกเป็นไฟหมดเลย แล้วทีนี้มึงจะเอาไงกันเนี่ย ฮะมึงจะเอาไงกันกูถามหน่อยดิเอาชิบหายแล้วทีนี้นะ เรือหายแล้วมึงจะเอาไงกันทีนี้ กูถามมึงหน่อยแล้วมึงจะเอายังไงเวลานี้พระก็ไม่หนีแล้วพระพวกก็เดินบาตรทุกวันเทศทุกวันด้วยอ่ะแล้วมึงบอกจะหนีเอ้าแล้วทีนี้มึงทำยังไงสรุปแล้วมึงจริงหรือมึงหลอกน่ะฮะสรุปแล้วมึงเป็นยังไงอย่างนี้เขาก็เรียก ตอแหล ผู้หญิงตอแหลกูก็รับได้นะ แต่ผู้ชายตอแหลเขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อนอ่ะเพื่อนในวันนี้ตั้งชื่อมันหน่อยผู้ชายตอแหลเขาเรียกว่าอะไรผู้หญิงตอแหลเนี่ยเขาก็รับกันได้นะผู้หญิงก็ธรรมดาแต่ผู้ชายตอแหลนี่เราจะเรียกมันว่าอะไรเพื่อน วันวันแม่งคิดแต่เรื่องหายนะเนี่ย แม่งคิดแล้วมันก็ส่งยอดเข้าไปนะให้ล็อกไวเลอร์นะไอ้เขาส่งให้ไอ้ล็อกไอ้ล็อกส่งให้พลุนไอ้พลุนโอ้โหส่งให้ไอ้เพจไอ้เพจก็กระจายไปส่งให้ใคร ก็เหลือแต่ไอ้ริ้วล้อนะคนที่ไม่รู้เรื่องภาษาไอ้โหนอีเนนะก็หลงประเด็นเข้าไปแล้วเพื่อนลองคิดดูนะตอนนี้นะเพื่อนเข้าไปสินะใน TikTok อะนะใน Facebook อะไรก็แล้วแต่นะมันก็จะมีแบบเนี้ยนะมันจะมีแบบนี้ขึ้นมาเลยเพื่อนมันจะมีบอกว่าข่าวเก่าอ่ะมันเอาขึ้นมาเต้าอีกมันก็แชร์มาอีกนะมันแชร์มาไอ้คนที่เขารู้แล้วนะเขาก็ไม่หลงทาง แต่ไอ้คนที่ยังไม่รู้ที่เพื่อนเอ้ย คนที่ไม่รู้อ่ะ เขาจะทำยังไงเพื่อน ฮะเขาก็ต้องเชื่อใช่ไหมเนี่ยเวลาเนี่ยมันเอาออกมาเห่าอีกแล้วไอ้เพจพวกมันเนี่ยมันก็สร้างเพจขึ้นมาแล้วมันก็แชร์อะไรมันเข้าใจแชร์นะมันเข้าใจแชร์มันแชร์ภาพข่าว มันแชร์ภาพข่าวเพื่อนนะ ภาพข่าวเนี่ยมันแชร์ ใครก็แล้วแต่เถอะถ้าไม่มีประสบการณ์นะแล้วเข้าไปดูกันนะแม่งหลงทางหมด นะเพราะอะไรเพราะไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าอะไรอะเขาเรียกว่าไอ้โจรใส่เน็กไท นี่แหละโจรใส่เน็กไทเพื่อน นะไม่ต้องไปนึกถึงใครเลย